การทำเลสิกทำให้กระจกตาของเราบางลงหรือไม่ และในการที่กระจกตาบางลงนั้นจะทำให้เกิดอันตรายหรือไม่ในอนาคตข้างหน้า คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมาก ที่สำคัญเนี่ยเหมาะกับผู้ผ่าตัดที่จะตระหนักว่าในการทำเลสิกนั้นเนี่ยเราเสียเนื้อกระจกตาแน่ๆ และในการเสียเนื้อกระจกตานั้นเรามีความจำเป็นที่ต้องควบคุมความปลอดภัยในอนาคตในระยะยาวด้วย ใช่ค่ะ การทำเลสิกเป็นการเจียระไนผิวกระจกตา หรือที่เราเห็นว่าเป็นตาดำนะคะ คนทั่วไปเนี่ยมีความหนาของกระจกตาเนี่ยอยู่ประมาณ 550 ไมครอน และการรักษาสายตาด้วยวิธีเลสิกหรือว่า RelexSMILE หรือแม้แต่ PRK ก็ตามนั้นเนี่ยค่ะ เราเจียระไนหรือเราเสียเนื้อกระจกตาออกนะคะ ถ้าเป็นเลสิกก็เสียด้วยการยิงเลเซอร์ชื่อ Excimer Laser ถ้าเป็น RelexSMILE ก็เสียโดยเอา lenticule ออก ถ้าเป็น PRK ก็เสียเนื้อกระจกตาโดยการใช้เลเซอร์ที่ชื่อว่า Excimer Laser เจียออก เพราะฉะนั้นในแง่ที่เรารักษาเราจะต้องรู้ว่าค่าตัวเลขที่ปลอดภัยคืออะไร อย่างแรกเลยคือตอนก่อนทำกระจกตาต้องไม่บางจนเกินไป แนะนำว่าควรจะมากกว่า 480 ไมครอนในการที่จะผ่าตัด นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ การถ่ายภาพกระจกตาหรือเรียกว่า topography ตอนที่เราตรวจนั้นเนี่ยฮะมีความสำคัญมาก เพราะว่าบางครั้งค่ะ กระจกตาคนเราอ่ะหนาเพียงอย่างเดียวก็ไม่พอนะ ต้องมีความแข็งแรงด้วย บางครั้งกระจกตาหนาแต่รูปร่างเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะไม่แข็งแรง หรือมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะโก่งในอนาคต อันนี้ก็ไม่น่าแตะเด็ดขาดเลยนะคะ ความหนาพอแล้วรูปร่างของกระจกตา มีรูปร่างที่มองดูแล้วจะแข็งแรงในอนาคตแล้ว ตอนนี้ก็มาดูว่าเราจะรักษาสายตาด้วยค่าสายตาเท่าไหร่ ถ้าค่าสายตามากเป็นพันพันกว่า แน่นอนเราก็โดนเจียระไนเนื้อเยอะเลย แต่ถ้าเกิดว่าค่าสายตาแค่100 200 การเจียก็น้อยไปตาม เพราะฉะนั้นตัวเลขเราก็จะต้องดูว่าเราเจียกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเราเจียมากน้อยแค่ไหน มีคนบอกว่าถ้าตัวเลขการเจียนั้นมากกว่า 40% ในเลสิกต้องระวังกระจกตาย้วยในอนาคต เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้หรือ PTA ก็ในหมอบางคนเขาก็จะใช้ เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาว่าความอันตรายในเคสนั้นจะเป็นอย่างไร นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ หลังจากเจียแล้วเราอยากให้กระจกตาที่เหลือนั้นน่ะมีเหลืออยู่ประมาณ 280 ไมครอนขึ้นไป ถึงจะเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าในอนาคตกระจกตาที่เจียหลังการทำเลสิกจะปลอดภัยค่ะ การเล่ามาในวันนี้เป็นการเล่าถึงกฎเกณฑ์ ว่าตัวเลขประมาณเท่าไหร่เมื่อมาทำเลสิกแล้วจึงจะปลอดภัย แต่เมื่อเราทำงานไปแล้วเรารู้ว่าต้องดูแบบเฉพาะตัวคนมากๆเลยนะคะและสิ่งพวกนี้ค่ะก็อาศัยจากประสบการณ์นะคะในการที่จะมองว่าคนคนนี้เมื่อทำเลสิกแล้วโอกาสของความปลอดภัยนั้นมีสูงหรือเปล่าแต่ถ้าความปลอดภัยต่ำหมอตุลแนะนำเลยค่ะตอนนี้ choice เยอะแยะเลย เลือกทางอื่นเช่นในปัจจุบันตอนนี้ก็มี ICL นะคะ ถ้าเสี่ยงแม้แต่น้อยไม่แนะนำเลยนะคะเลสิกเป็นการรักษาสายตาที่มีการเอาเนื้อกระจกตาออกไม่ว่าจะเจียออกหรือทำเลนติคู่ซึ่งเราต้องตระหนักถึงความปลอดภัย 100% เลยค่ะถึงจะทำนะคะ